ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมานำเสนอพี่น้องกันนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวสินค้านะครับวันนี้มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวจะมาเริ่มนำเสนอกันเลยนะครับผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่าครับผมเริ่มจากตัวฮอนเด้อ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมทางร้านของเราเด้อครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะค้นหาด้วย ID หรือว่าจะค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นเบอร์นี้เลยเบอร์เดียวเลยนะครับผมครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากนะครับฮอนนะครับผมฮอนนะครับเป็นของ Unitech นะครับ Unitech มีทั้งหมด2ปากนะครับพร้อมใช้งานนะครับพร้อมขอบนะครับพร้อม เขาเรียกอะไรเนาะนี่ ครับผมพร้อม ฐานเหล็กนะครับฐานเหล็กอย่างดีเลยตัวนี้นะครับ มีอย่างละ2ตัวนะครับผมแล้วก็นาโนวานะครับผมเป็นขนาด21นิ้วนะครับ21นิ้ว ใช่ไหมเนาะนี่21นิ้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตวัดแป๊บหนึ่งครับผม Unitech นะครับเป็น18นิ้วนะครับผมส่วน นาโนวาเป็น21นิ้วนะครับผมตัวนี้พร้อมตูดนะครับพร้อมตูดพร้อมใช้งานเลย นะครับผมนี่ครับ นี่ครับมีซีมาให้พร้อมนะครับมีซีมาให้พร้อมนะครับนี่ครับ มีซีมาให้พร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ นะครับตูด Accord นะครับตัวนี้เป็นตูด Accord นะครับเป็นรุ่น นี่ครับรุ่นหายากครับผม AC 100F นะครับรุ่นนี้เสียงดีนะครับ ตำหนิมี1ตัวเด้อพี่น้องครับตัว21นิ้วตำหนิมี1ตัวนะครับ ตรงนี้จะมีรอยบุบนะครับแต่ว่าใช้ได้ปกตินะครับ ดังปกติทุกตัวเลยนะครับทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วน ตัว Unitech นะครับ Unitech อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตูดยี่ห้ออะไรนะครับผม แต่น่าจะเป็นของดีอยู่นะครับตัวนี้ตูดใหญ่นะครับผมเป็นแม่เหล็กใหญ่เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาเหมาให้พี่น้องเอาไปใช้งานแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับท่านไหนนะครับผมมารับเองเด้อนะครับผมปากละ 1,200 บาทนะครับปากละ 1,200 บาทนะครับพร้อมเอาไปใช้งานนะครับผมนี่ครับ มีฐานเหล็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมมีซีให้ทุกตัวนะครับ นี่ครับผมตามภาพนี้เลยนะครับผม เหมาตัวละ 1,200 บาทนะครับผมส่วนท่านไหน จะให้ส่งนะครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผม ตัวละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับจะเอาตัวไหนก็ จะส่งให้ได้เด้อพี่น้องนี่ครับ ครับผมสภาพนี้เลยครับสวยๆนะครับผมตัวนี้ก็มีตำหนิตามที่แจ้งไปนี่นะครับผมแต่ใช้งานปกติครับดังปกติเลยนะครับผม ผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ครับผมต่อไปนะครับผมต่อไป มาเริ่มจากแหลมก่อนดีกว่าเนาะพี่น้องนี่ครับผมแหลมนะครับผมแหลมเป็น แหลม P ตอง8นะครับ P ตอง8พร้อมกล่องนะครับผมกล่องนี้นะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับเป็นไม้อัดแท้เลยนะครับผมเป็นไม้อัดแท้เลยนะครับผมหุ้มโฟมิก้ามาอย่างดีนะครับผม ด้านหลังก็เป็นสเปคคอนนะครับผมนี่ครับ หุ้มโฟมิก้ามานะครับผม3ด้านนะครับหุ้มโฟมิก้ามา3ด้านนะครับตัวนี้พร้อมดอกแหลมตอง8นะครับผมพร้อมใช้งานเด้อตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคานะครับผม รับเองนะครับผมกล่องละ 2,500 บาทนะครับผม ค่าส่งทั่วไทยนะครับผม กล่องละ300นะครับผมก็รวมค่าส่งก็กล่องละ 2,800 บาทนะครับถ้าท่านให้ส่งนะครับผมถ้ารับเองนะครับผมตัวนี้ 2,500 บาทนะครับต่อกล่องเด้อพี่น้องนี่ครับ เป็นแหลมพีตอง8นะครับสวยๆเลยนะครับผมหุ้มโฟมิก้ามาอย่างดีนะครับผมนี่ครับ ครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมต่อมาเป็นตู้ 15 นิ้วนะครับผม15 นิ้วเป็น ตู้ B พันนะครับเป็น B พันตะแกรงปั๊มนะครับดอกเป็นดอกPA นะครับ PA 15 นิ้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปตามให้ดูกันนะครับผม นี่ครับผมเป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมมีทั้งหมด8ใบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานโรงงานนะครับเป็นงานโรงงานเลยนะครับผมไม้อัดแท้นะครับเป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับตัวนี้เป็น15 นิ้วแต่ไม่ธรรมดานะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับผมครับ4ใบล่างนะครับผมเป็นของ เอี่ยมละออนะครับเป็นของบริษัทเอี่ยมละออเด้อตัวนี้ครับผมตัวบนนะครับเป็นของเดอะไนนะครับตัวบนเป็นของเดอะไนนะครับผมมีทั้งหมดอย่างละ4ใบนะครับผมขนาดเดียวกันนะครับขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับผม ตู้เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ ครับผมตัวล่างเป็นเอี่ยมละออนะครับตัวบนเป็นเดอะไนนะครับนี่ครับเป็นตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับพร้อมดอกนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมใช้นะครับ 2,500 บาทพร้อมดอกไปเลยนะครับ ครับผมราคานี้ สำหรับทันทีรับเองนะครับส่วนท่านไหนจะให้ส่งนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามค่าส่งของท่านนะครับแต่ละพื้นที่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะโทรถามขนส่งให้แล้วก็จะแจ้งราคาให้ทราบนะครับว่าพื้นที่ของท่านนะครับผมค่าส่งเท่าไหร่นะครับตัวนี้ส่งได้เด้อพี่น้องส่งได้นะครับแต่ ส่งเป็นบริษัทของนิ่มนะครับผมค่าส่งอาจจะแพงหน่อยนะครับผมแต่ว่าของถึงบ้านนะครับรับเองถึงบ้านเลยนะครับผม นี่ครับส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมนี่ครับ เป็นตู้18 นิ้วนะครับสภาพสวยมากนะครับผมนี่ครับ ไมกิ๊กนะครับตัวนี้ไมกิ๊กเลยนะครับผม นี่ครับแทบจะไม่มีรอยนะครับนี่เจ้าของรักษาดีมากเลยนะครับ สำหรับตู้นี้นะครับผม ครับผม นี่ ครับผมแค่ราคาตู้เปล่าก็ไม่ได้แล้วเด้อพี่น้อง 2,500 นี่ บอกเลยว่าราคาตู้เปล่าไม่ได้แน่นอนครับผม ครับผมตัวนี้ให้พร้อมดอกไปเลยครับผม 2,500 บาทนะครับพร้อมดอกนะครับพร้อมดอกนะครับดอกตัวนี้เป็นดอก เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะครับผมดอกตัวนี้นะครับผมเป็นดอกโครงปั๊มนะครับ500 วัตต์นะครับของ PA นะครับโครงปั๊ม500 วัตต์ของ PA นะครับเดิมๆทุกดอกนะครับผมดอกยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นตู้กลางนะครับ12 นิ้วนะครับ RCF นะครับตัวนี้เป็นทรงคล้ายคอลัมน์เด้อพี่น้องครับผมเป็นกลาง2นะครับแหลม1นะครับกลาง2แหลม1ตัวนี้ พิเศษตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น network armature นะครับนี่ครับผมเป็น network armature นะครับผม2คูณ1นะครับนี่ครับมีมาทุกตัวนะครับ network มีทุกตัวนะครับ ดอกนะครับผมดอกเป็น 12 นิ้ว 200S นะครับผมส่วนแหลมนะครับแหลมเป็นคอม 50 นะครับของ NTS นะครับผมตู้นี้เป็นไม้อัดแท้นะครับผมเป็น ตู้ RCF นะครับสวยๆเลยตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับเดี๋ยวผมให้ชม นะครับนี่ครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้พี่น้องได้ทราบทุก ทุกจุดนะครับผม นะครับ ครับผมดอกนะครับ ผมมี รู้สึกว่าจะมีดอกซ่อมอยู่4ดอกเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับตัวอยู่ด้านบนนี้เป็นดอกซ่อมนะครับ แต่ซ่อมเนียนมากนะครับนี่ครับซ่อมประมาณนี้เลยครับ ครับผมแทบมองไม่รู้เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับถือว่าช่างมาตรฐานมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับดูหน้าหมวกดูการแกะดูงานนะครับ ผม ทีแรกผมยังคิดว่าเดิมเลยครับผม ครับผมแต่พอรื้อดูแล้วปุ๊บ มีรอยซ่อมนะครับ มีรอยซ่อมนะครับ ตรงไหน มีตำหนิยังไงมีตำหนิตรงไหนผมจะพยายามแจ้งนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ชาวเครื่องเสียงได้ รู้นะครับ ได้รู้ได้ทราบกันแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ผมไม่มีหลอกตาไม่มีจกตาแน่นอนนะครับ ผมครับผมนี่ครับ ครับผมตัวนี้ถ้าตีง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นดอกซ่อมก็ครับผมอยากไปได้ก็ได้แล้วแหละครับดอกละ600-700เนาะพี่น้องนี่ครับ ครับผมนี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาแบ่งปันให้ พี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับผม ตัวนี้นะครับผม มีเดิม4ดอกนะครับ ผมแล้วก็มีซ่อม4ดอกนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีรอยนะครับ จะมีรอยหน่อยหนึ่งเด้อ ครับผมแต่ดวงนี้เดิมนะครับเดิมๆนะครับ เดิมจะมีอยู่นะครับตู้ที่ผมปิดไว้หนึ่งคู่ แล้วก็มีตัวนี้หนึ่งคู่นะครับ ผมตัวเดิมนะครับ ตัวเดิม ตัวเดิมใบละ 4,500 บาทนะครับ ผมพร้อมจะส่งนะครับ ส่วนตัวซ่อมนะครับ ผมใบละ 4,000 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ท่านไหนมารับเองเดี๋ยวผมมีราคาลดให้นะครับ ผม โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อสำหรับท่านที่จะเข้ามารับเองนะครับ ผมก็คือจะแจ้งราคาส่งไปนะครับ ผมดอกเดิมนะครับใบละ 4,500 บาทนะครับ ดอกซ่อม ดอกซ่อมแล้วนะครับ ผมแต่เนียนมากครับบอกเลยว่าเนียนมากนะครับนี่ครับ มาชมใกล้ๆเด้อพี่น้องครับสีดอกนั้นก็ไม่ต่างกันเลยครับ บอกเลยว่าไม่ต่างกันจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ผมถ้าปิดตะแกรงไว้นะครับ มองเผินๆผมบอกเลยว่าดูไม่ออกนะครับ บอกเลยว่าดูไม่ออกนะครับนี่ครับ นี่ครับเนียนมากครับเนียนมากนะครับ งานซ่อมเนียนเนียนสุดๆนะครับ ตัวนี้ครับ ผมตั้งแต่เคยไป หาเครื่องเสียงมา ผมบอกเลยว่านี่ครับงานซ่อมเจ้านี้บอกว่าเนียนเนียนจริงๆครับเนียนจริงๆครับ ผมนี่ครับ ครับผมนี่ครับตามนี้เลยนะครับ ผมตามนี้เลยเด้อ network เป็น network armature นะครับ network armature นะครับผมส่วนท่านไหนต้องการแยกนะครับ ผมขอเป็นคลิปถัดไปเด้อพี่น้องครับผมวันนี้ไม่ทันจริงๆครับเพราะว่าของเยอะนะครับผมก็คือขอเป็นคลิปถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตถอดเช็คนะครับให้หมดนะครับถอดเช็คให้หมดถอดออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมากระจายนะครับ มาแบ่งมาแยกนะครับ ให้พี่น้องได้เลือกซื้อกันได้นะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ขอขายแบบ พร้อมใช้ไปก่อนนะครับขอขายพร้อมใช้ไปก่อนนะครับผมดอกซ่อมมาแล้วนะครับผมขายใบละ 4,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งส่วนดอกเดิมๆนะครับผมขายใบละ 4,500 บาทนะครับผมราคาพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นตู้ อันนี้เขาเรียกคอลัมน์ไหมครับพี่น้องนะน่าจะเป็นคอลัมน์เนาะตัวนี้นะครับผมเป็นดอก8นิ้วนะครับ8นิ้วของ NPE นะครับตัวนี้เป็นดอกโครงรอนะครับเป็นดอกโครงรอเลยนะครับผมแหลมคอมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตัวนี้นะครับมีเบ้าเสียบด้วยพี่น้องนี่นะครับเป็นเบ้าเสียบเหล็กอย่างดีนะครับผม นี่ครับผมงานสวยนะครับผมมีตะแกรงนะครับติดฟิลเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานด้วยครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะ โฆษณานี่ครับนี่ครับครับผมด้านหลังนะครับผมเป็น Speakon นะครับผมตัวนี้ ใส่ขาตั้งตู้ได้เลยนะครับตัวนี้ ครับผมงานสวยๆนะครับผมดอกเดิมทุกดอกนะครับสำหรับตู้8นิ้วนะครับ8นิ้วตัวนี้ครับท่านไหนหาตู้เล็กๆนะครับไปใช้งานนะครับตัวนี้ เปิดราคานะครับผม เอาราคาพร้อมส่งเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาพร้อมจะส่งนะครับผมใบละ 1,700 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 1,700 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ตัวนี้20มิลเลยนะครับผมเป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับ ครับมีเบ้าเสียบนะครับผมดอกเป็นดอกโครงรอนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นตู้ PS นะครับ PS 15 นิ้วนะครับ PS 15 นิ้วนะครับ นี่ครับผมนี่ครับดอกแหลมเป็นดอกนี้นะครับผมดอกแหลมเป็นดอกตัวนี้เด้อพี่น้องตัวนี้มี network นะครับมี network นะครับ ส่วนดอกนะครับส่วนดอกก็นี่ครับตามรูปนี้เลยนะครับ ครับผมตัวนี้น่าจะซ่อมมาแล้วครับผม ตัวล่างเดิมๆนะครับตัวล่างเดิมๆนะครับนี่ครับ เป็นตะแกรงเหล็กนะครับผมตัวนี้สวยๆนะครับมี network ในตัวนะครับผมตัวนี้นะมีเบ้าเสียบนะครับเป็นมอนิเตอร์นะครับเป็นมอนิเตอร์นะครับนี่ครับ ครับผม15 นิ้วนะครับผมขนาด15 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคานะครับผม รับเองนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับผมพร้อมส่งทั่วไทยนะครับใบละ 2,000 บาทเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับพร้อมใช้งานนะครับท่านไหนหาตู้ PS ไว้ใช้นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับผมสภาพดีนะครับสภาพดีเด้อพี่น้องนี่ครับผมเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นโต๊ะนะครับผมตัวใหญ่นะครับผมขนาด60คูณเมตร20สูง80นะครับความสูงก็เท่ากับตัวนี้นะครับความสูงเท่ากับตัวใหญ่นี้ครับผม1,500 บาทรับเองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวสูงนะครับ60 60สูง80นะครับ 1,100 บาทนะครับส่วนตัวต่ำลงมาหน่อยนะครับผม60คูณ60แล้วก็สูง60นะครับตัวนี้ 1,000 บาทนะครับผมค่าส่งแต่ละตัวตัวละ100 บาทนะครับผมคิดเป็นราคาเดียวไปเลยนะครับตัวละ100 บาทนะครับผมท่านไหนซื้อตัวใหญ่ก็จะได้เปรียบผมหน่อยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมราคาแบ่งปันเด้อพี่น้องครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับผมแต่บอกเลยว่าขายราคามือสองครับผม เช็คราคาได้เลยครับผมแต่ละที่ที่นี่ผมบอกเลยว่าแสบดากสุดๆครับผม ครับผมต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะ พามาชมสายกันนะครับผม ครับผมต่อไปเป็นสายนะครับ ผมสายอ๋อลืมไปนะครับผมมีดอกนะครับเหลืออยู่คู่เดียวเด้อพี่น้องครับผม15 นิ้วอบอ้อมนะครับไว้4นิ้วนะครับ ตัวนี้ ดอกละ900 บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อพี่น้องนี่ครับเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากสายลำโพงก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นขนาดนะครับ4นะครับผม4คูณ 2.5นะครับผมโอ้ตัวนี้ทำซับได้นะครับผม นี่ครับผม2ออก2นะครับผมมีทั้งหมด2ม้วนนะครับมีทั้งหมด2ม้วนเด้อตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมขายม้วนละนะครับ800 บาทนะครับ800 บาทพร้อมจะส่งให้พร้อมจะส่งให้เลยนะครับ ทั่วไทยนะครับ นี่ครับผมนะครับขนาด 20 เมตรนะครับผม นี่ครับเป็นสายเบอร์ใหญ่นะครับ2คูณ4คูณ 2.5นะครับผม มี2ม้วนนะครับผมม้วนละ800 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับเป็นขนาดนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมเป็น4คูณ 1.5นะครับเป็นเบอร์4นะครับผม4คูณ 1.5 แล้วก็ตัวนี้ น่าจะเป็น2คูณ 1.5แหละครับตัวนี้ครับผม4คูณ 1.5 กับ2คูณ 1.5 นะครับผมตัวนี้เป็นขนาดเข้า2นะครับผมเข้า2ออก4นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับเป็นเข้า2ออก2นะครับ2ม้วนนี้นะครับผม2ม้วนนี้นะครับความยาวนะครับม้วนละประมาณเด้อพี่น้องเด้ออาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับผม อย่ามาว่ากันทีหลังเด้ออาจจะเกิน11หรืออาจจะน้อยกว่า11นิดนึงครับผมแต่ไม่ต่ำกว่า10แน่นอนนะครับผมตัวนี้ นะครับ คู่นี้นะครับผมคู่นี้นะครับผม650 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับผม650 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมคู่นี้นะครับผมเอาแค่สเปคคอนก็คุ้มแล้วครับพี่น้อง ต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น สาย VCT เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้เป็น ตัวนี้นะครับผมตัวนี้2ออก2นะครับผมตัวนี้2ออก2นะครับผม ตัวนี้2ออก2เป็น4คูณ 1.5นะครับตัวนี้4คูณ 1.5 1ม้วนนะครับผมความยาวประมาณ8เมตรนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น2คูณ 2.5นะครับผมความยาวก็ประมาณ8เมตรนะครับ2ม้วนนะครับขนาด8เมตรนะครับ2ม้วนพร้อมสเปคคอนนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมสามม้วนนี้นะครับผม650 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม650 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมขายรวมกับตัวนี้ไปเลยดีกว่าครับกับสายพ่วงเด้อพี่น้องนี่ครับ ครับผมขายรวมเป็นกองนี้นะครับผมตัวนี้มีสายพ่วงนะครับผม2เส้นนะครับแล้วก็เป็นสายพ่วงนะครับผม1ออก1ออก2นะครับ1ออก2 4เส้นนะครับผมแล้วก็มีหัวต่อนะครับให้2ตัวเด้อพี่น้องนี่ครับ หัวต่อนะครับ ตัวนี้หลายตังค์อยู่ครับผมนี่ครับ ครับมีหัวต่อให้2นะครับผมตัวนี้นะครับผม1ออก2นะครับผมพร้อมหัวต่อ2ตัวนะครับผมมี4เส้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ เป็นสายพ่วงอีก2เส้นนะครับผมตัวนี้ก็เท่ากับ4 5 6สายพ่วง6นะครับผมแล้วก็เป็นสาย VCT นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น 2ออก4นะครับเป็น2ออก4เลยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น2ออก4นะครับผมกองนี้นะครับผมกองนี้800 บาทนะครับกองนี้800 บาทพร้อมจะส่งนะครับผม นะครับ ราคาถูกๆไปเลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับ กองนี้800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นสาย VCT เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้เป็น4คูณ 1.5 นะครับ4คูณ 1.5 ก็คือนี่ครับ ครับผม เข้า2แล้วก็ออก2นะครับผม4คูณ 1.5 นะครับตัวนี้ความยาว20 เมตรนะครับผมตัวนี้500 บาทนะครับ500 บาทพอพี่น้องอ่ะ500 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็สายสัญญาณนะครับผมสายสัญญาณมีกองนี้นะครับกองนี้ประมาณ10 เส้นนะครับผมมี10 เส้นนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะแจ้งนิดนึงก็คือผมจะนับถ้าสมมุติว่าเป็นคู่อย่างนี้นะครับผมจะนับเป็น2เส้นเด้อพี่น้อง นะครับ นะครับ ถ้าเป็น2เส้นแบบนี้นะครับผม นี่ครับนี่ครับถ้าเป็น4หัวแบบนี้นะครับผมจะนับเป็น2เส้นนะครับผมจะนับเป็น2เส้นเด้อพี่น้อง อย่าสับสนกับผมเด้อนี่ครับอย่างตัวนี้นะครับผม ยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็คืออย่างตัวนี้นะครับก็คือเขาแพ็คมาเป็นคู่แบบนี้นะครับผมก็ผมจะคิดเป็น2เส้นนะครับนี่ครับ นี่ครับ2แล้วก็ออก2อันนี้ผมจะคิดเป็น2เส้นแต่ถ้า1ออก2ผมคิดเป็นเส้นเดียวนะครับ ถ้าเข้า1แล้วออก2นี่ผมคิดเป็นเส้นเดียว ไหนเนาะ มีตัวไหนที่จะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อครับผม หาไม่เจอหาไม่เจอ รู้สึกว่าจะมีอยู่กองหนึ่งนะครับ จะเป็น1ออก2นะครับแต่ว่า ครับผมหาไม่เจอจริงๆครับพี่น้องหาไม่เจอจริงๆครับผม ก็คือพูดง่ายๆถ้าเป็น1ออก2ผมคิดเป็น1เส้นนะครับผมตัวนี้กองละ10เส้นนะครับกองละ10เส้นนะครับนี่ครับ กองละ10เส้นนะครับมี เดี๋ยวผมจะแยกออกมาให้เป็นสัดส่วนง่ายๆดีกว่าครับผม เวลาท่าน จะเอากองไหนมันก็จะได้ง่ายนะครับนี่ครับผมมีครับผมกองละ10เส้นมี1 2 3 4 5นะครับผมมี5กองนะครับผมกองละ500บาทนะครับกองละ500บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมมี5กองนะครับผมท่านไหนชอบกองไหนนะครับผมทักไลน์มาเด้อครับผมทักไลน์มาหรือว่า จะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไลน์มาก็ได้นะครับผมหรือว่า แต่ว่าถ้าโทรมามันก็ไม่เห็นรูปเนาะพี่น้องครับผมก็คือแนะนำให้ทักไลน์ดีกว่าครับโทรคอมาก็ได้ครับหรือว่าจะให้ผมส่งเป็นรูปให้ดูนะครับผมอันนี้ก็ได้นะครับผม นะครับผมกองละ500บาทนะครับผมมีอยู่5กองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นสาย อันนี้นะครับอันนี้เรียกว่า multi-core นะครับเป็น multi-core นะครับผมตัวนี้ นี่ครับผมมี5นะครับ5ออก2 4 6 8 5ออก8นะครับแล้วก็ตัวนี้4 4ออก8นะครับผมมี2เส้นนะครับ ตัวนี้2เส้นนะครับผม2เส้นเด้อนี่ตามนี้เลยนะครับผม นะครับ2เส้นนะครับผม800บาทนะครับผม800บาทพร้อมจะส่งนะครับผม ตัวนี้2เส้นนะครับ800บาทพร้อมจะส่งนะครับผม นี่ครับผมเอาแค่หัวก็คุ้มแล้วครับหัวเยอะมากนะครับ คู่นี้800บาทพร้อมจะส่งนะครับต่อไปนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสาย multi-core เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ เท่าไหร่เนาะนี่2 4 6ครับ6ออก6นะครับ6ออก6 1เส้น แล้วก็ตัวนี้ 2 4 6 6 ออก 6 เช่นกันนะครับผมอีก 1 เส้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 4 ออก 4 นะครับผม 4 ออก 4 อีก 1 เส้นนะครับผมก็รวมเป็น 3 เส้นนี้นะครับผมรวมเป็น 3 เส้นนี้นะครับผม ราคาเดียวกันไปเลยครับ800 บาทนะครับผมนี่ครับ2กองนี้ครับ กองละ800 บาทนะครับผม ครับท่านไหนรับ2กองนะครับ1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งไปเลยนะครับนี่ครับ ครับแยกครับกองละ800นะครับพร้อมส่ง ถ้ารับทั้งหมดเลยนะครับ2กองนี้นะครับผม 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งนะครับผมวันนี้คลิปนี้ยาวมากนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพามาชมนะครับพวกอุปกรณ์เครื่องปรุงนะครับแอมแล้วก็ พวกแหลกพวกอะไรอีกหลายๆตัวนะครับผม ครับผมทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ